สวัสดีครับ ก็มาถึงช่วงการบ้านสแกนหุ้นประจำวันนะครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ เดือนเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนั่นก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นประจำทุกวันเราก็จะมาหาหุ้นกันนะครับ ว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่สัญญาณน่าสนใจนะครับ แล้วก็ดูภาพรวมของตลาดด้วยนะครับ ในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อเนจอนาถนะครับ แก่ผู้พบเห็นอย่างมากนะครับ ดูตลาดเซ็ตก็ลงมาตั้งแต่เช้านะครับ อันนี้เป็นแท่ง หกสิบ นาทีนะครับก็แดงมาทุกแท่งยกเว้นแท่งสุดท้ายตรงนี้ซึ่งไม่มีนัยยะอะไรมากนะครับ ก็เป็นเป็นแท่งช่วง เอ ที ซี นะครับ โดย โดยในสภาพของวันนี้มีเฉพาะบางตัวเท่านั้นที่เก็งกำไรได้ ผมก็เลยไปสแกนหาหุ้นที่มันชนะตลาดในวันนี้ก็คือมันไม่แดงตามเขานะครับ แล้วก็สัญญาณโมเมนตัมเนี่ยยังไม่ได้เป็นเชิงลบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนกันบ้าง แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกอผู้ชมรายใหม่ก่อนครับว่าการบ้านที่เราสแกนตรงนี้ท่านจะต้องเอาไปกองต่อนะครับ ไม่ไม่ แนะนำให้ลงทุนได้เลยทันที ท่านจะต้องไปเลือกไป อะไรต่ออีกนะครับ ให้เหลือสักตัวสองตัวก็พอนะครับ ที่จะใช้ในการเทรดวันพรุ่งนี้นะครับ หรือไม่เทรดเลยก็ได้บางคนไม่ชอบไม่ชอบเลยทุกตัวก็ก็ไม่เทรดนะครับ แต่บางคนชอบก็เอาไปทำการบ้านต่อนั่นคือวัตถุประสงค์ของเรานะครับ เราไม่แนะนำให้ นำตรงนี้ไปเทรดเลยทันทีนะครับ เพราะมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่ท่านจะต้องไปทำการบ้านต่อนะครับ มันเป็นเพียงแค่ตัวที่น่าสนใจในวันนี้เป็นตัวที่ชนะตลาดในวันนี้นั่นเองแค่นั้นนะในวันพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไรเราต้องไป ทำการการบ้านแล้วก็เข้าระบบเทรดของตัวเองต่อไปนะครับ เรามาดูตัวแรกที่เราสแกนเจอนะครับ ถ้าใครชอบ กราฟลักษณะนี้นะครับ ก็เก็บมาเป็นการบ้านได้นะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ตัวแรกคือ เอ ซี อี <coughs> ขออภัยนะ เอ ซี อี นะครับ รูปทรงของของกราฟของเขาเนี่ย ในวันนี้ ในในกลุ่มก้อนหลังๆเนี่ยคือเป็นเป็นกราฟของวันนี้นะครับ ก็คือลาย ลายหกสิบนาที ถ้าเราสังเกตเห็นตรงนี้ เราก็จะเห็นแนวรับเขาเขาอยู่แถวๆนี้ครับ สามจุดหกหก นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่เทรดตัวนี้ครับ คือต้องมั่นใจแนวรับ สามจุดหกหก ถ้าหลุดก็คัดทิ้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือลุ้นที่จะเป็นหุ้นต้นน้ำตอนนี้ก็ยังไม่เป็นนะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นเพราะว่าต้องรอจุด Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเป็นเราก็เข้าได้ แต่ตอนนี้ถ้าใครจะ เก็บไว้ดูนะครับ เก็บไว้ดูหรือว่าแอบเสี่ยงเล็กน้อยโดยยอมรับการขาดทุนได้ที่เมื่อหลุด สามจุดหกหก เนี่ยก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าต้องวัดใจแนวรับตรงกลุ่มๆนี้นะครับ ในวันนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ไม่ไม่ถึงขั้นว่าหลุดออกมาเลยทีเดียวนะครับ ก็มีเขียวนะครับ เขียวแท่งบ้างเนี่ย ก็คือดูแล้วทรงดีกว่า เอ่อสภาพตลาดของวันนี้ ถ้าเราเห็นเซตเมื่อกี้เนี่ยคือจะแดงทุกแท่งเลย ตัวนี้ยังมีแดง บ้างเขียวบ้างในบางชั่วโมงนะครับ แต่ก็วอลลุ่มยังไม่เข้ามากนักตรงนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ยังยังไม่ไม่ถือว่า เป็นเชิงบวกเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รอให้สะสมพลังก่อนนะครับแล้วก็ลุ้นดีดนะครับการดีดก็คือ จะมีแนวต้านเดิมตรงจุดที่เขาเคยไปมานี่นะครับก็คือประมาณสัก สี่จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าถ้ามันดีดตรงตรงจุดนี้นะครับแต่ถ้าหลุด สามจุดหก ก็คงต้องเพ่นนะครับแต่ว่าที่เราเอามาให้ชมตรงนี้ก็คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ น่ารักน่ารุ้นนะครับว่า แนวรับตรงจุดนี้จะจะโอเคไหมแต่วันนี้ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ Asian ครับ เอ เอส ไอ เอ เอ็น นะครับ Asian Asian Sea Corporation Public นะครับ ใน Time Frame หกสิบ นาทีเนี่ยตรงนี้เกือบเขาเรียกว่าเกือบจะเป็นหุ้นเขื่อนแตกแล้วล่ะเกือบนะครับปิดได้ดีครับปิดได้ high เลยนะครับเพราะฉะนั้นในตลาดวันนี้เราเราหาหุ้นที่ปิด high อย่างเงี้ยมันคือมีไม่กี่ตัวหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้ายืนเหนือ สิบจุดหนึ่ง ได้ตรงนี้ก็น่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับแล้วก็ ก็ไปไปวัดเอาเองนะครับว่าจะไปแค่ไหนผมแต่ผมเคยส่องแล้วมันจะไปประมาณหนึ่งบาทถ้ามันไปนะครับ แล้วก็จุดคัดนะครับจุดคัดก็ณเบื้องต้นเนี่ยก็คือตรงนี้ยังเข้าไม่ได้อะผมว่ายังยัง รอดูก่อนว่าเขาเปิดไปยืนเหนือสิบ สิบจุดหนึ่งไหมนะครับถ้ายืนเหนือ สิบจุดหนึ่ง ได้เราใช้สิบบาทถ้วนในการคัดก็ได้นะครับ ก็ไปวัดเอาแล้วครับว่าไปถึงหนึ่งบาทหรือเปล่าแต่ว่าโมเมนตัมตรงนี้ดีนะครับ ดีวอลลุ่มเข้าดี ครับเข้าดีทั้งวันเลย แล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่ชนะตลาดในวันนี้นะครับไม่แดงตามนะครับ มีความแข็งแกร่งในตัวเองนะครับ <coughs> มาดูตัวถัดไปครับตัวนี้ผม ไม่คิดว่าจะสแกนติดมาได้แต่ว่ามันติดมาเพราะว่ามีเกิดเกิดการ เปลี่ยนแปลงในช่วงท้ายตลาดนะครับช่วง ห้าถึงสิบ นาทีสุดท้ายเนี่ยคือตัว บี เจ ซี ครับไม่รู้มีมีมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะครับ เน็ตหมุนช้าอีกแล้ว ครับในในแท่งสุดท้ายตรงนี้เนี่ย มาแปลกเลยเดี๋ยวนี้ให้จัดจัดให้เป็นหุ้นต้นน้ำนะครับ จัดให้เป็นหุ้นต้นน้ำ วอลุ่มเข้าดีครับเขาจริงเข้าดีทั้งวันเลยด้วยซ้ำนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าในระหว่างทั้งวันเนี่ยทุบลงมานะครับทุบๆมาเหลือช่วงชั่วโมงสุดท้ายของวันเนี่ยตั้งแต่บ่ายสี่โมงเป็นต้นมาเนี่ย ก็คือสูงขึ้นมาเลยครับแล้วก็ปิดปิดที่ไฮของแท่งเลยนะครับ สามสิบแปดจุดสองห้า แล้วก็กำลังจะเกิด Golden Cross ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าพรุ่งนี้เขียวแท่งนี้คือสมบูรณ์เลยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราก็มองแนวต้านไว้ณจุดนี้ครับ จุดที่เขาเคยไปย้ำๆมาครับแถวนี้ครับ คือไม่ผ่านนะครับประมาณ สี่สิบจุดเจ็ดห้า ปัจจุบันนี้ประมาณ สามสิบแปดจุดสองห้า ก็ยังไปได้ประมาณสัก สองสาม บาทครับสองบาทครึ่งนะครับประมาณนั้นครับ ไปได้ประมาณสองบาทครึ่งจุดคัดนะครับจุดคัดอ่าผมใช้จุดครึ่งแท่งของแท่งที่เขาดึงขึ้นตรงนี้นะครับ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า คัดไปหนึ่งบาทนะครับถ้ามันไม่ไป คัดทิ้งไปเลยครับบาทหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันไปได้ได้สองบาทครึ่งนะครับเป้าหมายก็เป็นแนวต้านเดิมตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าผ่านได้ไหม แล้วก็คาดหวังว่ามันจะไปเทสแนวต้านเดิมตรงนี้แต่ว่าหักปลายเรียบร้อยหุ้นตรงนี้ลงลงมาแล้วหักปลายนะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจว่าตรงจุดเนี้ยจุด จุดที่กำลังจะเกิดกับเร่งคอร์สตรงนี้นะว่าเป็นจุดกลับตัวหรือไม่นะครับ ไม่รู้ใครมาเก็บไปนะครับตรงทองท้ายนะครับประมาณสักสองล้านกว่าหุ้นซึ่งใช้เวลาเก็บประมาณสักสิบนาทีเห็นจะได้นะครับ หรือว่างบใกล้ออกนะครับลองไปลองไปส่องดูนะครับ <coughs> มาดูตัวถัดไปครับ เอส ที ไอ ตัวนี้โดยลำพังแล้วกราฟดีทุกอย่างแต่ผมรู้สึกว่าสังหรณ์ว่าผมกลัวมัน นะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้ครับอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ เจ็ดจุดเก้า ตัวนี้ถ้าใครเข้าก็ยอมยอมขาดทุนสองบาทแต่ตำลำพังผมผมไม่เข้านะผมกลัวมัน ผมรู้สึกกลัวไงชอบชอบกลนะทรงนี้เนี่ย คือชนะตลาดแหละหุ้นตัวนี้ก็คือไม่ลงไม่ลงตามตลาดรูปร่างรูปทรงเนี่ยต่างจากเซตเลยนะต่างต่างโดยสิ้นเชิงนะครับแสดงว่า ไปของตัวเองโดยไม่เกี่ยวกับตลาดนะครับ แล้วก็ แนวต้านของวันก็คือ แปดจุดหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นณจุดนี้ก็คือยังไปได้ยี่สิบตังค์ขาด ตัดขาดทุนยี่สิบตังค์ก็คือยังพอพอไหว นะครับแต่แต่ผม เห็นแท่งแท่งที่เขาทุบตรงนี้แล้วผมก็สยองพอสมควรนะเพราะฉะนั้นใครเทรดตัวนี้ต้องมีเวลาเฝ้านะ เขาทุบทีก็เอายาวเหมือนกันนะแต่เวลาดึงขึ้นก็ดึงยาวนะครับเพราะตัวนี้ แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่ลำพังของผมผมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับตัวนี้ มาดูตัวถัดไปนะครับตัวนี้ติดมาครั้งแรกนะครับ ยู ที พี ถัดจาก เอส ที ไอ นะคือ ยู ที พี นะครับ ยู ที พี ถ้า ยู ที พี Time Frame หกสิบนาที ดูกราฟเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่เป็นหุ้นที่ ทรงอย่างเงี้ยเราเราดูกลุ่มก้อนสุดท้ายของตรงนี้คือเป็นเป็นแท่งของวันนี้นะครับทั้งนั้นนะครับ เป็นแท่งของวันนี้นะซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าตลอดทั้งวันเนี่ยชนะตลาดมานะครับมีแดงมีอะไรบ้างแต่น้อยมาก แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยปิดไฮนะครับ เฉพาะมองในกลุ่มก้อนของนี้มันเป็นปลายเชิดนะครับปลายเชิด มันมันจะเรียบนิ่งมาก่อนส่วนนี้จะเรียบนิ่งแล้วก็ปลายเชิดปลายเชิดพร้อมกับ volume เข้านะครับ volume เข้า เข้าแล้วก็ กราฟเนี่ยไปคนละทิศทางกับเซตนะครับ เป็นหุ้นเรียบๆเงียบๆมาแต่ว่าปลายปลายน่าสนใจนะครับปลายมานะ แนวต้านนะครับก็คือเป็นแนวที่เขาไปเทมานะครับตรงจุดนี้แหละผมให้ สิบสองจุดห้า ก่อนนะครับ มีสอง สองจุดก็คือแท่งแท่งแดงนี้คือ สิบสองจุดห้า แล้วก็แท่งบนนี้นะครับแท่งบนนี้ก็คือ สิบสองจุดเก้า นะครับ ก็เรียงไปนะครับโดย ราคาปัจจุบันนี้คือ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับจุดคัดนี่ผมให้อยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก นะครับคัดไปสักสามช่องนะครับ สิบเอ็ดจุดหก อยู่แถวนี้ครับ ครับบางคนก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ สิบเอ็ดจุดห้า ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผมว่าลึกไปนะครับ สัก สิบเอ็ดจุดหก ก็กำลังก็กำลังดีครับเป็นเป็นราคาเฉลี่ยของแท่งวันนี้โดยประมาณนะครับ ของของกลุ่มกลุ่มนี้นะครับโดยประมาณ ซึ่ง ถ้าหลุด สิบเอ็ดจุดหก ก็น่าจะน่าจะเลิกไปแล้วแต่ว่าหุ้นตัวนี้ก็ต้องลุ้นผลประกอบการนะผมว่า โดยส่วนใหญ่ของนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์ออกมาบอกว่าตัวนี้จะค่อนข้างดีนะครับ จะค่อนข้างดีซึ่งจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับไม่รู้หรอกนะครับ แต่ก็ ดูจากทรงของกราฟเนี่ย มันมันเชิดขึ้นนะครับแตกต่างจากเซ็ตหรือเป็นหนึ่งในหุ้นของผู้ชนะตลาดในวันนี้นะครับ นะครับกดเขาไม่ลงครับตัวนี้นะครับ สิบสองจุดห้า ครับเป้าแรกคิดไปนะครับ ดึงไปเลยครับส่วนวันนี้ต้านอยู่ตรงนี้แหละ สิบเอ็ดจุดเก้า ซึ่ง มาปิดตรงนี้พอดีนะครับพรุ่งนี้รอดูแล้วครับถ้าเปิดไปไกลไกลกว่านี้ก็ไม่ตามนะครับแต่ถ้าเปิดวนเวียนแถวนี้ก็น่าสนใจนะครับ สนใจคัดคัดคัดสักสามสิบตังค์นะ ไปลุ้นเอาสัก หกสิบตังค์นะครับก็ยังถือว่าคุ้มกับการลุ้นนะฮะ เรามาดูตัวถัดไปจาก ยู ที พี นะครับ ยู ที พี อ่ะต่อไปเป็น time frame day นะครับทั้งหมดนะครับ เราเราสแกน สแกนเจอใน time frame day ตัวแรกนะครับตัวแรกก็คือ Synnex ตัวเดิมเมื่อวานเนี่ยครับตัวนี้แสดงว่าใครทำการบ้าน Synnex มาเนี่ยวันนี้บวกนะครับ อ่า time frame day เนาะอ่าลืมดูนะครับอ่า time frame day time frame หกสิบนาทีก็เทรดได้นะครับเทรดได้เหมือนกัน แต่ว่าทำดู time frame day ดูแล้วภาพรวมมันจะกว้างกว่า ตัวนี้ก็ volume เข้าดีมาหลายวันแล้วแล้วก็โดนกดมาด้วยนะครับโดนกดมาจนเหลือ สิบจุดเจ็ด แล้วดีดกลับขึ้นไปเป็น สิบเอ็ดจุดหก ดีดกลับตรงนี้ประมาณเกือบบาทเลยนะครับแสดงว่าแรงหนุนยังมีอยู่นะครับเขายังไม่ปล่อยออก ตัวนี้ถ้าลองอ่าเมื่อวานเนี่ยจุด stop loss อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด โดยประมาณนะครับ วันนี้ต้องขยับขึ้นแล้วนะครับขยับขึ้นใช้ผมใช้ละครึ่งกลางแท่งแต่ก็อาจจะโหดไปนะครับใช้ประมาณราคาเปิดนะครับ ราคาเปิด <coughs> อยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ สิบเอ็ดจุดสาม ตัวนี้ขยับ stop loss ตามไปเรื่อยนะครับถ้ามันเขียวอีกก็ขยับตามไปนะครับจนกว่ามันจะหลุดหลุดจุด trailing stop นะครับ trailing stop ของเรา ผมก็เคยบอกว่าให้ใช้ประมาณครึ่งแท่งแต่ถ้าแท่งสั้นๆอย่างเงี้ยใช้ราคาเปิดได้นะครับไม่ต่างกันมากนะ ก็ขยับตามไปเรื่อยครับตัวนี้ติดมาบ่อยมากนะครับ สแกนสแกนติดหุ้นน่าสนใจบอกแล้วก็ ตัวกราฟก็ยังยังเป็นเทรนเดิมยังไม่เปลี่ยนนะครับแต่มันเปลี่ยนแท่งไหนเราไม่รู้ขนาดนั้นนะเอาเป็นว่า มันหลุดมันหลุดเส้น trailing stop loss ที่เราขยับตามไปนะมันหลุดมาเมื่อไหร่แล้วออกมานั้นแหละถ้าไม่หลุดเราก็ run ไปก่อน อย่างเช่นตรงช่วงนี้เนี่ยมันมันไม่หลุดใช่ไหมครับมันแดงก็จริงอะไรก็จริงแต่มันไม่หลุดไง มันไม่หลุดตัว อ่าเขาเรียกว่าตัว stop loss ของเรานะครับ นี่แทบยังไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ เลยด้วยซ้ำนะครับ อี เอ็ม เอ อ่าในตรงนี้ผมใช้ห้าวันสิบวันเนี่ยไม่หลุดเลย ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดหลุดเลยสักสักวันนะครับเพราะนั้นรันต่อได้แต่ ตัว stop loss นี่แล้วแต่เทคนิคของใครของมันแล้วกันนะครับอันนี้เรามามาแสดงให้เห็นว่ามันมีหุ้นที่ชนะตลาดในวันนี้นะครับคือตัวนี้ เรามาดูตัวถัดไปนะครับตัวนี้ตัวเจ้าเดิมอีกแล้วนะครับ เดลต้านะครับ คือ มันชนะตลาดก็จริงแต่มันเล่นยากนะครับมัน ceiling อีกแล้วสอง ceiling แล้วนะครับ สอง ceiling เรียบร้อย คนที่เทรดตรงนี้ลองไปซอยย่อย time frame ดูนะครับอันนี้เราสแกนติดมาใน time frame day ไม่รู้ว่า time frame หกสิบนาทีเลยพวกนี้เทรดได้ไหมนะครับ ก็ ลองไปดูนะครับแต่แต่ผมขอไม่ไม่นั้นไม่นั้นแล้วกันเพราะว่า ผมมองว่ามันเทรดยากอะตรงนี้นะครับผมขอผ่านนะครับไม่ใช่มันไม่ดีนะอาจจะดีนะครับ แต่แต่เปิดอย่างเงี้ยใครจะเล่นได้ครับเปิดซะสูงเลยครับ พรุ่งนี้ถ้าเปิดโดดไปอีกก็โหตามยากแล้วนะครับสรุปว่า หุ้นดีโมเมนตัมดีอะไรทุกอย่างแต่ มันไม่ค่อยจะ อยากให้เราตามเข้าไปอ่ะไม่ค่อยจะมีจังหวะให้เราตามเข้าไปพอมันย่อลงมาเราก็กลัวมันจะปิดแก็บตรงนี้อีกนะเอาเป็นว่าใครที่เข้าก็มีจุด stop loss ให้ดีนะครับแต่ผมแนะนำว่าจุด stop loss ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ประมาณนะครับ ประมาณกลางแท่งครับหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหกประมาณนี้หลุดก็หลุดก็เพ่นนะครับถ้าไม่หลุดก็ถือตามไปได้นะ เอาเป็นว่าผมก็ไม่กล้านะครับตัวนี้ มันโหดไปนะครับมาดูตัวถัดไปที่ชนะตลาดนะครับซีโก้นะครับ มันก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีหุ้นที่ชนะตลาดได้โดยที่ volume ยังยังสูงอยู่นะยัง volume ยังหนาอยู่นะ นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในตัวนั้นนะครับเป็นหุ้นเขื่อนแตกนะครับ ก็ทะลุ high เดิมมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็น volume สูงมากเลยทีเดียวนะครับ volume สูงมากเลยทีเดียว เป็นหุ้น เขื่อนแตกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ แนวต้านถัดไปผมเคยไปหาดูแล้วนะครับใน การวิเคราะห์เชิงปัจจัยพื้นฐานก็ดีนะครับ ปัจจัย เชิงเทคนิคนี้ก็คือแนวต้าน แนวต้านตรงตรงสามจุดเนี้ยผ่านมาหมดแล้วนะครับคือผมมองว่าเป็นจุดเดียวหมด นะครับจุดเดิมที่เขาเคยผ่านทำไม่ทำไม่ผ่านมาสามรอบมาเนี่ยผ่านแล้ว แล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับแนวต้านถัดไปก็ใช้ตรงจุดนี้ครับ เจ็ดจุดสี่ นะครับแนวต้านถัดไปคือ เจ็ดจุดสี่ แล้วก็ จุดคัดตรงนี้บางคนใช้ หกจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็จะขาดทุนประมาณยี่สิบห้าสตางค์ แล้วก็ไปลุ้นเอานะครับสี่สิบสตางค์นะครับเพราะเพราะว่าปัจจุบันนี้คือเจ็ดบาทใช่ไหมเท่าไหร่เนี่ย ปัจจุบันนี้เดี๋ยวดูราคาปิดก่อน เจ็ดบาทโอเคปัจจุบันนี้เจ็ดบาทถ้วนก็ยังยังคุ้มกับการเสี่ยงเข้าไปลงทุนนะครับก็หวังว่ามันจะไปเทสด้านบนนี้มากกว่าที่จะมาด้านล่างตรงนี้นะครับ วันนี้ตลาดแดงมันไม่แดงตามนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความแข็งแกร่งในตัวเองพอสมควรนะครับ คือฉันไม่สนฉันไม่สนตลาดนะครับตัวนี้ แล้วก็ลักษณะของเทรนของตัวเนี้ยถามว่ามีมีขายเป็นระยะระยะไม่มีนะครับมีแดงแซมมาแต่ว่า ตัวแดงที่แซมมาเนี่ยไม่ค่อยจะหลุดไม่ค่อยจะหลุด stop loss เท่าไหร่ไม่หลุดเลยนะครับ ไม่ค่อยหลุดครับแดงมามีแดงย่อดีดแดงดีดแดงดีดแล้วก็ภาพรวมของเทรนนะครับภาพรวมของเทรนนี้คือไปเทรนขึ้นนะครับไปเทรนขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้างบออกหรืออะไรลองไปส่องดูนะครับ ถ้างบออกนะมันยังไม่ออกหรอกตอนนี้ครับ ลองไปส่องดูว่าทำไมมันถึงออกมาทรงนี้นะครับทรงทรงชนะตลาดนะครับ แต่ว่าราคาปัจจุบันนี้ตามได้ไหมก็ลองตามดูนะครับแต่ว่าจุดคัดก็ตามที่บอกนะครับคนคนที่จะเทรดหุ้นเขื่อนแตกตรงนี้ต้องเป็นคนที่มีเวลาเฝ้าพอสมควร ถ้าไม่ได้มีเวลาเฝ้านะครับก็ไปหาหุ้นต้นน้ำนะครับเดี๋ยวหุ้นต้นน้ำของวันนี้มีตัวไหนบ้างครับมีตัวตัวแรกนะครับก็จะไม่ไม่ไม่ซิ่งไม่อะไรมากนักตัวนี้นะครับ เอ ซี อี อะไรเงี้ยนะครับที่ที่ผม ที่ผมได้บอกไว้ในข้างต้นนะครับก็คือ ลุ้นสะสมตรงตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ก็พอใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจที่จะเป็นหุ้นต้นน้ำเพราะว่า กำลัง กำลังจะ เจอจุดกลับตัวนี่เองนะครับ ก็ถ้าไว้ใจแท่งนี้นะนะครับก็คือ ขอให้เขียวแท่งถัดไปแล้วหักเป็นตัว V ไปเลยนะครับอันนี้คือ ขอให้เป็นตัว V ดีดขึ้นไปนะครับ ก็สองตัวนี้ก็จะเทรดง่ายกว่าหรือหรือถ้า เอาแบบ อ่าไม่ได้เป็นต้นน้ำอะไรมากแต่ว่าชิวๆก็คือตัวนี้ก็ยังดูดูเทรดง่ายกว่าหุ้นเขื่อนแตกนะครับอย่างตัวนี้นะครับ อ่าอย่างอย่างตัวนี้นะครับก็ดูจะเทรดง่ายกว่าเพราะว่า ในกลุ่มก้อนที่ volume เข้านะครับตัว ยู ที พี เนี่ยในกลุ่มก้อนที่ volume เข้าเนี่ยมันก็ยังมีแรงหนุนนะครับแล้วก็มันก็ไปของมันเรื่อยๆมันอาจจะไม่หวือหวามากมันก็จะไปทีละ วันละ ยี่สิบ สามสิบสตางค์ครับอาจจะ เทรนของการเรียงตัวของมันอ่ะยังไปยังทางนี้อยู่นะครับ เพราะนั้นตัวที่เทรดง่ายๆหน่อยมันก็จะมี เอ ซี อี นะครับมี บี เจ ซี บี เจ ซี นี่ก็ไม่เชิงเทรดง่ายแต่ว่าความเสี่ยงของมันจะไม่สูงมากเพราะว่ามันเป็นต้นน้ำนะฮะ แล้วก็จะมีตัว ยู ที พี นะครับสามตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบซิ่งมากแต่ถ้าใครชอบ อ่าหวือหวาหน่อยแบบว่าผันผวนหน่อยก็หุ้น หุ้นเขื่อนแตกนะครับ ก็ตัวตัวอื่นที่กล่าวไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอาศัยฝีมืออาศัยประสบการณ์ของแต่ละคนพอสมควรนะ ใครที่เชมๆหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ควรเล่นหุ้นเขื่อนแตกนะเพราะว่าคุณคุณอาจจะไม่ทัน เข้าไม่ทันก็ดีออกไม่ทันก็ดีนะครับซึ่งเราไม่แนะนำตรงนี้ หรือ อ่าบางคน ถนัดที่จะลงทุนอย่างนู้นอย่างนี้ก็ เอาไปเข้าระบบเทรดของตัวเองไปทำการบ้านต่อนะครับ ส่วนหุ้นที่ชนะตลาดที่เราสแกนมาได้เรามีเท่านี้ ตัวอื่นที่มันอาจจะชนะตลาดตลาดก็จริงแต่ volume มันมันไม่ได้มากพอที่เราจะสแกนติดมานะครับเพราะว่าผมจะสแกนในส่วนของ volume ด้วยว่า volume จะต้องหนาเพียงพอที่จะสามารถลงทุนได้นะครับ เพราะว่าหุ้นบางตัว volume บางเฉียบเลยแต่ว่าชนะตลาดไงเขียวมาแต่ว่าบางไปครับเราก็ไม่ไม่เทรดนะครับ อ่าเราอย่างไรก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามรายการของเรามาทุกวันนะครับ ซึ่งเราก็ร่วม ร่วมกันทำการบ้านไปนี่แหละครับก็ มันผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะใน อ่าในการทำการบ้านในการทำการบ้านทุกวันเหมือนถ้าคุณดูคลิปแล้วทุกวันก็เหมือนคุณทำการบ้านทุกวันนั่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นการบ้านเบื้องต้นนะตรงนี้นะครับเบื้องต้นที่ท่านจะต้องเอาไปเจาะลึกต่อ ถ้าวันใดเราเราขาดการทำการบ้านนะครับวันวันถัดไปผลงานการลงทุนของเราอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าเป้าขนาดทำการบ้านเนี่ยยังยังรอดบ้างไม่รอดบ้างเลยนะ นะครับก็หวังว่า ถ้าเราไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้มี ทุนเดิมที่ดีนักความขยันนี่แหละอาจจะช่วยได้นะครับ ช่วยท่านได้เลยเป็นเกราะกำบังอย่างหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ท่านอยู่รอดในตลาดได้เพราะอย่างน้อย ถ้าท่านหาแล้วมันไม่เจอจริงๆท่านก็ไม่ลงทุนไงนะครับแต่ท่านหาแล้วเจอแล้วสวยแล้วน่าสนใจ คุณก็ อาจจะ เอาไว้เป็น ตัว watch list ในการลงทุนในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ แล้วต้องขอบคุณด้วยแต่วันนี้จะมีตอนคืนจะมี การส่องส่องหุ้นที่งบออกใหม่ด้วยนะครับเมื่อวานก็ส่องไปแล้วเดี๋ยววันนี้จะลองส่องดูมีออกใหม่นะครับวันนี้เห็นละ มีอยู่ สองสาม ตัวแต่ว่าหลังจากที่อัดคลิปตัวนี้ครับตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับจะมีออกมาเพิ่มไหมผมอยากให้มันออกมาครบก่อนแล้วก็พูดทีเดียวเลย งั้นก็อย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะ อี พี หน้าก็จะเป็นการส่องส่องงบการเงินแหละซึ่ง จะถัดจาก อี พี นี้ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงแหละนะครับก็ลองติดตามดูอาจจะได้หุ้น ที่งบการเงินสวยๆเอาไว้ เอาไว้ส่องดูในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับการบ้านทุกการบ้าน ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณจะต้องเอาไปหาข้อมูลและกรองคัดกรอง ต่อ โดยคุณจะไม่ใช้ข้อมูลเพียงเท่านี้ในการลงทุนนะครับอันนี้ผมขอเน้นย้ำเลยนะครับ เราเพียงแค่ช่วยคัดกรองเบื้องต้นให้เพื่อ สโคปให้มันแคบลงนะครับคุณจะต้องมีหน้าที่ไปทำให้มันแคบลงกว่านี้อีก นะครับแคบลงกว่านี้เหลือไม่กี่ตัวกว่านี้ เราก็ต้องฝากตรงนี้ไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับใครก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ